สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Lin Channel ค่ะ เห็นลินใส่หูแมวอย่างนี้นะฮะ ก็คือวันนี้นะคะลินจะมาเปิด แป๊บนึง กล่องสุ่มนะคะ แต่มันไม่ใช่กล่องสุ่มธรรมดา เป็นกล่องสุ่มน้องแมวเหมียวนะคะทำไมหลินถึงซื้อกล่องสุ่มแมวมานะทำไมถึงซื้อกล่องสุ่มแมวมา เพราะว่าหลินเลี้ยงแมวตัวหนึ่งชื่อเจ้าหมูมี่ คือมันอะเป็นแมวที่กินยากมากนะคะ แล้วมันไม่มีของเล่นเลยหลินรู้ว่ามันชอบทานปลาหมึกชอบแบบ กินอะไรมันกินซ้ำๆไง แล้วก็เลยอยากจะลองดูจากการสุ่มกล่องแมวนะคะ กล่องนี้จะอยู่ที่ราคา 700-800 บาทรวมส่งนะคะ เขาก็บอกว่าของในกล่องเนี่ยก็น่าจะมีทั้งของเล่นแมวอาหารแมวนะ ของก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ชิ้นนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง และจะถูกใจเจ้ามูมี่ของเราหรือเปล่านะคะหน้ากล่องเนี่ยคือเขาจะเป็น run number นะ ซึ่งที่หลินได้มาเนี่ยเป็น เบอร์ 3 เลือกเบอร์ไม่ได้แล้วเพราะเป็นกล่องสุดท้ายแล้ว <laughs> นะฮะหลินจะหยิบออกมาชิ้นหนึ่งโดยที่ว่าหลินยังไม่มองกล่องก่อนนะ ฮะมาดูกันว่าหลินจะได้อะไรนะฮะให้มูมี่มาเล่นไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าเป็นอาหาร ขอให้มูมี่ถูกใจเถอะไม่ว่าสิ่งใดนะสาธุ อ๋ออะไรอ่ะ เนี่ยค่ะเป็นอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอาหารเสริมวิตามินสำหรับแมวนะคะ เฮ้ย กินอาหารเสริมด้วยเหรอ คือจริงๆอ่ะแมวจำเป็นต้องทานอาหารเสริมนะเขาก็เลยใส่อาหารเสริมมาให้ มียิ่งกินยายากอยู่ก็ลองดูว่ามันจะชอบหรือเปล่า แต่อันนี้มันเป็นเหมือนแบบ ยาแบบสุขภาพนะคะ สุขภาพของน้องแมว อย่างที่หนึ่งไปแล้ว อย่างที่สอง นั่น อันนี้เป็นอาหารเม็ดน้องเหมียวนะคะ ยี่ห้อสมาร์ทฮาร์ทนะคะก็เป็นอาหารเม็ดสำหรับแมวนะคะ ซึ่งยี่ห้อนี้ค่อนข้างดังมาก นะเราก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ อยู่ที่ 80 กรัมห่อเล็ก เอามาให้ลองชิม ก็ดีนะหลินชอบอาหารเม็ดห่อเล็กๆอย่างเงี้ย ตอนเวลาให้มูมี่ชิมก็จะได้รู้ว่ามันชอบหรือไม่ชอบ ถ้าเกิดมันไม่ชอบก็จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินซื้อแบบถุงใหญ่ซื้อแบบถุงใหญ่ให้มันไง ให้มันกินถุงเล็กก่อนก็ได้ตัวนี้มา ต่อไป นี่คืออย่างที่สาม ฝอยเต็มเลย อะไรอ่ะ ของเล่นแมวนี้รู้สึกเป็นของเล่นแมว มูมี่ได้เล่นของเล่นแล้วนะจ๊ะ คืออะไรอ่ะ เหมือนคล้ายๆตุ๊กตาล้มลุกปะที่แบบมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดแล้วมันไม่ยอมล้มมันก็จะขึ้นมาตั้งแล้วพอเวลามีดตบมันก็จะขึ้นมาตั้งนะฮะ เนี่ยคล้ายๆตุ๊กตาล้มลุกเลย อันนี้เป็นของเล่นแมวอยู่แล้วหนูวิ่งได้แน่เลย จริงๆหลินไม่เคยให้มูมี่เล่นของพวกนี้เลยนะเอาตรงปะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งเนี่ย เฮ้ย มาต่อไป อันนี้ก็เป็นชิ้นที่5นะคะ อันนี้ก็เป็นของเล่นนะน่าจะเป็นของเล่นสีชมพู โอ้ยเป็นสีที่หลินชอบ อยากเล่นเองเลย สิ่งเนี้ยหลินเกือบซื้อมาให้มันแล้ว เมื่อก่อนสั่ง 2-3 วันที่แล้ว เราเห็นร้านกล่องสุ่มพอดี เราไม่ต้องซื้อแหละ อันนี้แหละถูกใจหลิน แต่ถูกใจแมวเปล่าไม่รู้ เนี่ยมันจะเป็นแบบวนๆอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูกันว่ามูมี่มันเล่นยังไงนะ เห็นแบบมันตบๆแล้วมันก็สนุกเองของมันนะในคลิปที่แบบที่หลินดูมาแล้วหลินอยากให้แมวเล่น ลองดูนะว่ามูมี่จะชอบหรือเปล่านะอันนี้ เมื่อกี้มองตาเปล่าเห็นชิ้นหนึ่ง ชิ้นสุดท้ายแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ คุ้มยังวะไม่รู้ราคาเลย <laughs> ไม่รู้ว่าประเมินราคากันเองนะไม่รู้ราคาเลยจริงๆอ่ะดูดิแบบมันมาอย่างเงี้ยในความคิดหลินไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้มันดีเปิดเจอมาอย่างนี้ก็โอเคนะแล้วเหมือนรู้ด้วยนะว่าหลินชอบสีชมพูก็ตัวเองเลือกเองอะเนาะสุ่มเลือกเอง มีอีกไหมขอคุยก่อน เพื่อมีลงอะอะไรออกมาชิ้นหนึ่งเฮ้ยนี่มันเกิน5อย่างที่เขาบอกแล้วนะนี่มัน6อย่างอันนี้อย่างที่7เป็นที่แบบเล่นกับแมวแล้วแบบมันตบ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 อย่างเงี้ย แล้วก็แบบเราก็เล่นอย่างเงี้ยไอ้แกเล่นเล่นเล่น ประมาณอย่างเงี้ยก็ลองดู ยังมีอีกอ่ะ มีอาหารเม็ดอีกยี่ห้อหนึ่ง cat food ตา แม็กซ์ cat food นะคะอันนี้ก็เป็นอีกอาหารเม็ดอีกยี่ห้อนึงแต่ยี่ห้อนี้หลินไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้อดังหรือเปล่าอะไรพวกนี้หลินไม่คุ้นนะแล้วไม่เคยให้มูมี่ทานนะก็ลองดูว่ามูมี่จะทานอาหารเม็ดรสนี้หรือเปล่าถ้าเกิดทานหลินจะหาซื้อให้มันแบบยาวๆเลยเพราะว่ามันทานอาหารเม็ดยากมากมันเลือกเยอะมากไงดีดีดีอันนี้ดีการให้มาซองเล็กๆอย่างเงี้ยชอบ นี่อะไร ทามาโกะมูสสำหรับแมวอันนี้เป็นมูสสำหรับแมวนะคะตาทามาโกะ เป็นอะไรอ่ะ ก็คือเป็นขนมนวัตกรรมใหม่ซึ่งผลิตจากไข่ที่สุดยอดโปรตีนชั้นดี นำมาต่อยอดจากผู้เชี่ยวชาญโภชนาการทางสัตว์เลี้ยง ให้ได้ขนมที่มีคุณค่าเหมาะสมกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณนั่นเองนะคะ เฮ้ยหลินไม่เคยให้แมวกิน มูสสำหรับแมวเลยนะ จริงๆ อันนี้ไม่เคยเลย เดี๋ยวมาลองดู ถ้าเกิดสมมติว่ามันติดใจหลินจะต้องหาซื้อจากไหนวะเนี่ย ก็มาลองดูกันว่าหลินเล่นกับมูมี่แล้วมันจะ happy แล้วมันจะชอบหรือเปล่านะ ก็ไปดูกันจ้า ไปเลย วันนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญน้องมูมี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งทำได้อย่างนั้น ฉันมีอาหารเว้ย ให้แกกินอยู่2รสนะฮะ จะให้ดูว่ามูมี่ชอบรสไหนนะ เป็นอาหารเม็ดมาให้ลองใหม่ อันนี้นะคะคืออาหารเม็ด Smart Heart นะคะ เฮ้ย มันชอบ ชิมพอนะลูก ชิมพอ ลูกเข้าใจคำว่าชิมใช่ไหมจ๊ะ เฮ้ย มันกินได้ ยี่ห้อนี้นะคะ กินได้ อันนี้ผ่าน อันนี้ผ่าน โอเค มันกินอาหารเม็ดได้ ปกติมันไม่กิน
กินออกกล้องเปล่า
เนี่ยออกกล้อง <laughs> กินออกกล้อง โอ้ย อร่อยไหมลูก มา เก็บไว้ก่อน ขอเอารสต่อไปละกัน รสต่อไปเป็นรสแม็กแคสนะคะ อ่ะ มาลองจานนี้กันบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง เดี๋ยว โอ้โหตะกาเหลือเกินแมวฉัน ปกติไม่ใช่แมวอย่างนี้นะ เอาตรง กินวะ เดี๋ยวนะ สรุปว่ามันกินได้ทั้งสองรสเลยเหรอ สรุปว่าคุณมูมี่ชอบรสไหนมากกว่าคะ เอางี้ ตัดสินใจยากว่ะ วางสองอันเลยแล้วให้มูมี่เดินมา โทษนะ มูมี่ โทษนะ ตัดสินใจยาก มูมี่เดินมาเลือกมาลูก เอาอันไหน จานไหน แก มันเลือก แม็ก เดี๋ยว เฮ้ย มันจะเลือกแม็กหรือมันเลือกสมาร์ทฮาร์ทวะ มันกินทั้งสองจานสลับกัน ลูกเลือกจานหนึ่ง เนี่ยมันกินสลับจาน เอาดีๆ มันกินทั้งสองจานนะ เอาเป็นว่าจบเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> เดี๋ยวไปต่อซองนั้นต่อลูกใจเย็น ต่อไปนะมูมี่ อันนี้จะเป็นอาหารเสริมนิดนึง มันเป็นทามาโกะนะฮะ นะมูมี่คุยกับแมวจะรู้เรื่องป่ะ เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งยังไม่แกะซองเลยลูก อ๋อ มูดตอนแรกก็ตกใจนึกว่าอะไรนะคะ ก็เป็นเหมือนอาหารแมวเลียที่หลินเคยแบบให้หลายหลายคลิปนะให้ดู อันนี้เป็นอ๋ออาหารแมวเลียถ้าเกิดอาหารแมวเลียเนี่ยหลินมียี่ห้อที่หลินซื้อประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของทามาโกะนะ จะก็ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปดูราคาให้อีกที จะดูกันว่ามูมี่ชอบเปล่า กินได้เว้ย กินได้เหรอลูก กินจริงจังมากแม่บอกให้ชิม ออกกล้องมาร่วมมือว่ะแม่ <laughs> ออกกล้องร่วมมือทุกอย่างเลยกินทั้งสองรสกินทุกอย่าง หลังไมค์ไม่กินอะไรเลย คืออะไรเนี่ย อ่ะมาค่ะ อ่ะ มูมี่ชอบไหมคะ ทามาโกะอย่าเลียมือ ชอบไหมทามาโกะ อันนี้มูมี่น่าจะโปรดปรานนะ เพราะว่าอาหารแมวเลียมูมี่ชอบมาก ซองเล็กเกินไปนะไม่พอมัน อันนี้อาหารเสริมว่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาให้กินช่วงไหนนะ แป๊บหนึ่งนะ อ่านก่อน แกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้น้องแมวนะ สุดที่รักของคุณได้มีผิวพรรณที่ดีแล้วก็มีวิตามินเข้าร่างกายบ้าง อันนี้มูมี่น่าจะไม่ชอบ อันนี้มูมี่โทษนะคะ อันนี้มูมี่น่าจะไม่ชอบ เดี๋ยวลองดูว่าป้อนมูมี่มูมี่จะกินหรือเปล่า อันนี้ให้กิน5-10 เม็ด มันก็เหมือนเป็นยาเนาะ กินขมๆ กินทันที ออกคายทันที ไม่อร่อยใช่ไหมลูก ใช่ ไม่อร่อย อันนี้เป็นอาหารเสริมมูมี่ขายทิ้งนะคะ รู้สึกว่ามูมี่จะไม่ชอบยานะ โอเค แต่ว่ามีอันนี้ขึ้นมา เดี๋ยวหลินจะให้มูมี่ลองชิมดูนะ แต่มูมี่ไม่ชอบนะคะ ต้องบอกก่อน นะ ก็แน่นอนนะ หวานเป็นลมขมเป็นยานะ มูมี่สุขภาพดีลูก อย่าเดินหนี ก็จบกันไปประมาณนี้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ชอบการรีวิวของมัมมี่และมูมี่ ก็อย่าลืม ทำไมทำหน้าอย่างนี้ใส่กล้อง ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้ว แล้วก็บ๊ายบาย ให้มูมี่เล่นของก่อนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เย้